โอเคครับผมเราก็จะมา อยู่กันกับ RV นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Zata กันนะครับผมก็ อันนี้คือยังไม่ขึ้นคอนนะ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าแรงคอมหนึ่งมันจะเป็นยังไง ก็มาเลยครับ เริ่มแรกเขาก็จะมาแท็ก ตรงกลางกันนะแต่ว่าเอลสูงมายังไงครับเนี่ย ไม่ค่อยจะเห็น carry มาเท่าไหร่นะแต่เรามีเฮเลนครับเกมนี้ ไปกันต่อครับผมแล้วเราก็จะขึ้นไปบนนะ เพราะว่าข้างบนไม่มีคนมาเลย เราก็จะได้คีฟฟรีครับผม เอลสูลงไปเล่นล่างเฉย แบ็คแมนเราฟาร์มอยู่นะ ได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ครับผมไม่ได้นะ ดวลเดินเจอคิกซี่ครับผมก็คิกซี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ติด meta มากนะ ตัวมันเก่งครับผมตัวละครตัวนี้นะ แล้วก็เป็นอีวิซีเคตก่อนละกันครับผม ก็ยังไม่รู้นะว่า Zata ของระดับประเทศอะไรเนี่ยเขาออกยังไงครับผม หลังจากปรับแผนมาใหม่นะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ต้องไปดูกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับ สี่แล้วเวลสี่แล้วนะเล่นได้นะครับผม ลงไปเล่นล่างได้เลยนะแบ็กแมนเราไปแล้ว แบ็กแมนจัดไป1คิวครับผม แล้วเขามาแบบนี้ ใส่เลยแล้วกันครับ นี่ครับผมตายหรือเปล่าโอ้ไม่ยังตายอยู่นะได้มา1คิวครับผมต้องฟิกออกครับผมเพราะว่า คิกซี่แรงมากนะ ต้องระวังครับผม แล้วก็ต้องรีบกลับเลนนะ ขอเดินอ้อมเอาแล้วกันครับ นี่ครับผม แล้วก็กลับบ้านเลยนะ เพราะว่าเลือดเราน้อยครับผม ก็เงินอันดับหนึ่งอยู่นะทีนี้ ไปกันต่อครับผม นี่ครับผมซูก้าเขามาแท็กกลางแล้วนะก็เป็นซูก้าป่าครับผมซูก้าตัวนี้ มันก็เดินต่อครับผม เหมือนเลนบนไม่ค่อยจะมีคนนะ เลนบนเป็นเลน dark นะครับผม ก็รู้คนที่จะไป เราได้ครับผมเราได้นะ เราได้ของนกครับผม คิกซี่เดินไปตรงนั้นนะแล้วแบทแมนเราดักแล้วครับผมแบบนี้ นี่ครับผมเต็มหน้าครับผมล้าช็อต ไปครับผมโอ้โหได้เฉย อันนี้แบทแมนโกรธหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราได้ครับ ก็บอกเพื่อนมามังกรนะไม่รู้ว่าจะมีใครเอามาหรือเปล่า ตีเช็คไปก่อนครับผม เบเลสมาครับจังหวะนี้1 2ไป1ครั้งนี่ครับผมแบบไม่กด skill ตายอยู่นะสวยครับผมแบทแมนได้ครับผม แล้วก็เป็นเอลสูของเราที่ตายนะแต่เลนกลาง ของเราครับผมกำลังโดนเลย ต้องรีบกลับ แต่แบ็กแมนไปแล้วนะแล้วก็ แบทแมนเป็นจะดักครับผมไม่ไปนะ ก็จะมาเอามังกร ก็ ยังไงครับแบทแมนไม่เอาอะไรเลยเอาแต่คนอย่างเดียวครับผม แล้วดักตายหรือเปล่าหรือตายเองได้ครับผมได้อยู่นะ มียุคช็อตนี้จะได้หรือเปล่าโอ้โห ไม่ตายตายไหมไม่ตายครับผมสวยครับ แล้วคิวเลนมันตามหลังมา ดีครับผมที่เพื่อนกดทางด้านของเปิดแมปให้นะ เรายังไม่กลับบ้านครับผมช็อตนี้เราจะเล่นต่อครับ แล้วก็เคลียร์กลางครับผม wave กลางมันมา2 wave แล้วนะ นี่ผมแล้วก็ได้ Evil Secret มาแล้วครับผม นี่ครับผมเอา dark เลยนะ dark ได้นะครับผม แล้วได้หรือเปล่านั่น เพื่อนจะโดนนะแต่เราดักก่อนครับผม แล้วมันวิ่งมาแล้วครับ ไล่ไปครับไม่เข้าครับผม ก็บิน3 stack นะมันบินไล่เฉยๆครับผม แล้วก็นี่ครับ ได้นะสวยครับ แล้วแบทแมนเราตายว่ะโดน shutdown เลยนะ แต่ว่าเราจะเอา dark ครับผม นี่ครับตี dark ไปนะ เดี๋ยวผมตี dark ไปตายครับ สวยนะ แต่วันนี้ตรงกลางครับตรงกลางจะโดน แล้วก็ปิดเลยแล้วกันครับ ตายหรือเปล่าวะ ไม่ตายวะ มันจะยังไม่ได้นะ แล้วเอลสูเราโดนโจ๊กครับ ไม่เป็นไรนะ ในจังหวะนี้ โดนครับผม แต่ว่าแบ็กแมนครับผม แบทแมนเราเข้าไปแล้ว ได้มา1ตัวแล้วนะ แล้วก็บินต่อดีครับ ได้มาอีก2ตัวไปดีครับผม ตึงๆไปดิ แล้วเราก็ต้องฟิกออกนะว่าคิวเลนเข้ามาครับผม แล้วก็ตีฟอร์เรนคิวเลนไปครับผม แล้วก็ ฟาร์มไปนะ อะไรนะ เก่งมากเจ้านกแปลกๆว่ะ อันนี้คือชมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ด่าใช่ไหมอ๋อเราก็ได้ตัดเลือดมาละ เราอยากออกเป็นฟอสเคทดูบ้างนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะตั้งแต่ฟอสด้วยฟอสการ์ด ชื่อว่าฟอสการ์ดนะครับผม เราก็อยากจะออกฟอสการ์ดดูบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไงครับ แล้วจังหวะนี้ ผมก็สั่งเพื่อนใส่เลยแล้วกัน อันนี้คือกด solo rank นะ แต่มันโดนมันจะโดนว่ะ แต่เลือดยังเต็มครับผม เพราะว่าเรามี เฮเลนเยเกอร์แฮ่นั่นมันเอเลนเยเกอร์ เอาเลือดก่อนแล้วกันครับ แล้วป้อมกลางเหมือนจะโดน ตีไปครับผม อากอนี่ก่อนแล้วกัน ลองดูครับแต่อากอนี่มันโดน nerf นะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะเก่งขึ้นหรือเปล่า เราบินว่าวไปอันนี้ไม่เห็นนะ ไม่มีใครเห็น แบ็กแมนน่าจะได้ครับผมสวยครับ แล้วซูก้ามันจะดักเรานะ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กลางพออยู่เลนมังกรครับ 8 วิอันตีครับผมเราจะไปละ เดี๋ยวโอเคครับผมป้อมแตกแบบนี้ก็ น่าจะเรียบร้อย สวยครับผม ก็ได้เอามังกรต่อเลยแล้วกัน นี่ผมตีมังกรไปนะ บิน1 2 3 4 5ครับผมบินรวดเร็ว แต่ว่าคูลดาวน์จะเยอะไปหน่อย จบไป1ครั้ง2ครั้งครับผม นี่ครับผม ตีป้อมไปครับป้อมแตกแล้วก็คิวเลน เรียบร้อยครับผมได้มาอีกคิวครับ แล้วแบทแมนเราเหมือนจะดักแต่ยังไม่ได้นะ ในจังหวะนี้ครับผม เราก็เช็ค ไม่รู้ว่าเช็คไปเพื่ออะไร ก็เช็คไป1ครั้งครับผมกลัวมันจะมีนะ เขาเช็คด้านหน้าของดาร์กนะครับผมเมื่อกี้ปล่อยวอร์ดมานะ โอ้เขียนคลิปไปก่อนครับผมไม่มีอะไร นี่ก็คลิปแบบเต็มๆเลยอาจจะตัดแค่ตอนตายแล้วกันแต่ผมยังไม่ตายดิ โทษทีครับผมที่ผมมันตึงเกินอ่ะนะ ก็ยังไม่ตายครับ แล้วก็ เคลียร์คลิปก่อนแล้วกันครับ ได้เอากันนี่มาแล้วโอ้ของโคตรเร็วมากเลย ได้หน้าอากอนนี่ครับผม ก็ไปเห็นคลิปดอยเซอร์มานะคือมัน full tank นะ มันลิเลน่าหรือเปล่าวะน่าจะดูผิดตัวครับผมนะมันลิเลน่านะครับผม หรือว่า Zata วะจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะลิเลน่าแหละ โอ้โหบินว่าวอันนี้ไม่มีใครเห็นนะอันนี้คือ ผมไม่ใช่ Zata เม็ดนะก็ ต้องขออภัยด้วยครับผม ถ้ามันบินไม่เก่งก็ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ โดนตีครับแล้วก็มาตีช่วยป่าก่อนละกันครับผมคือ ไม่ใช่ว่ามันจะเก็บได้ง่ายๆนะครับผม กูดาว20 วิเฉย โคตรจะนาน แล้วก็นี่ครับผมเราก็ได้นะมังกรเราลาดปากเรามาได้ เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่ายมากครับผม เอาเป็นชิ้นนี้ก่อนแล้วกันครับ ตีไปครับผมแล้วก็ต้องมาดูกันครับผมว่าฟอสการ์ดแผ่นนี้มันจะเก่งหรือเปล่านะแต่เขาว่ามันเก่งนะ แวน โอ้โหเรียบร้อยครับผมแวนโดน solo queue ไปนะ โอ้โหแบทแมนตัวนี้มันตึงเกิน แล้วก็ไปกันต่อที่เลนกลางครับผมก็ เป็นเทคนิคการเดินเกมเล็กๆน้อยๆครับผม เดินเกมยังไงให้เก่งก็ไม่ได้เก่งอะไรนะก็ หาเงินเยอะๆครับผมแค่นี้ คุณเล่นได้แค่นี้คุณก็ขึ้นคอนได้แล้วนะก็ ผมยังไม่พูดถึงระดับกอเรียนนะซึ่งผมก็ไม่ถึงครับผมก็อยู่ในระดับ คอนประมาณ10 ดาวต้นๆครับผมยังไม่สูงมาก ก็ให้พวกโหดๆเขาเล่นกันไปครับผมตอนนี้เรามาเล่นกันแบบนี้พอนะ เหมือนจะตายวะ ไม่ตายครับผมยังรอด เพื่อนเรามาแบบนี้ จะบินโชว์สักหน่อยไม่ได้บินแต่แบทแมนเราว่าวไปหนึ่งดอกครับผมแต่ตายอยู่นะไม่ตายครับผม ผมไม่ตายเราบินโชว์ไปดีครับ
กวนตีนขมับแม่ง
4 stack นะ นี่ผมแล้วก็เคลียร์กลางไปต่อครับผมทำ wave นะ แล้วก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะผมว่า patch นี้เนี่ยเขา buff ทางด้านของ creep lane หรือเปล่านะอันนี้คือผมดูคลิปดอยเซอร์อยู่แล้วนะแต่เขาไม่ได้บอกนะผมสำหรับ เซิร์ฟไทยนี้ยังไม่รู้เหมือนกันน่าจะยังไม่ buff หรือเปล่านะอันนี้ ใครที่รู้ก็บอกกันด้วยนะผมก็ออกเป็น Staff of Longinus แล้วกัน แล้วก็มา buff ฟ้าครับผม นี่ผมบินแบบนี่ครับผมโอ้โห ตึงเกินนะครับบินบัฟ เพื่ออะไรไม่รู้ เราก็ได้บัฟฟ้ามาแล้ว แล้วก็ GG แล้วก็ไปกันต่อครับผม มากันจังหวะนี้แล้วก็วิ่งมาหน้าเลย แล้วคิวเลน ยังไม่เล่นครับผมยังไม่เล่น ไล่ก่อนครับผมไล่ไปก่อนนะคือ skill 1 skill 2เรามันก็แรงอยู่แล้วครับผม แล้วก็การบินไม่ใช่แค่บินอย่างเดียวนะต้องกด skill ด้วยครับผม แล้วก็แบทแมนเรา legendary อีกแล้วแต่โดน shutdown ครับ แล้วเขา บุกมาแบบนี้1 2 3 4ครับผม บินไป4 stack แบบไม่จับนะ แล้วโดนแวน แวนก็จะตายเหมือนกันนะ โหเอลสูยังไม่โดน วัดเลยหรือเปล่า วัดเลยนะเดี๋ยววัดนะครับผมอยากเอา X ครับผม แล้วก็เป็นหน้าของนี้แล้วกันเอาไว้กดครับผมไม่รู้จะทันไหม แต่แบนมันมาเร็วแบบนี้ ก็เล่นไปเลยเล่นไปเลยแล้วกันเรียบร้อยแตก โอ้โห โดนเล่นเลยครับแบบนี้ แต่เพื่อนเรายังทำเกม ยังดีครับผมที่เราได้ H ครับผมแล้วก็ได้ดาร์กนะ มาต่อครับผม แบทแมนวิ่งไล่ โอ้โหล่องหน น่าจะได้หรือเปล่าเรียบร้อยผมดูใน minimap นะโอ้โหแล้วเฮเลนเราโดนจ่อครับผม เต็มหน้า แล้วเราโดนนี่ครับโยกหลบโยกหลบไปดิครับผมหลบแบบดิจิตอ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ล นี่โดนไปดิ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับ Zata ตัวนี้มันเล่นง่ายที่ไหนล่ะครับ โดนโยกหลบแบบดิจิตอลไปดิ แล้วก็จบเกมไปเลยครับผม1 2 3 4 5 stack แล้วก็โอ้โหคิวเลนไม่ตายแล้วก็ ชนะไปครับผมก็เกมนี้ ก็เล่นง่ายพอตัวเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ได้ด้านชนะไปเลยครับผมก็ไปลุ้นกันครับผมว่าเราจะได้ MVP หรือเปล่านะ ก็เรายังอัด นี่คือต้องดูไปด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันเด้งครับ นี่ครับผมแล้วก็ชนะไปนะสำหรับเกมนี้ ก็ตึงๆไปดิ ได้อันดับไหนครับผมเราได้เป็นอันดับ2โอ้โห ผมก็จะได้ที่1ไปแล้ว ก็ 11.2 ครับผม MVP เป็นทางด้านของแบทแมนครับผมก็ตัวนี้เล่นดีมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ bye bye ครับผมเกมนี้ก็ลาไปก่อน bye จ้า bye จ้า bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ bye ครับ